สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง มักเด้า Channel จ้า มาวันนี้ค่ะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านนะคะในงบ 200,000 บาทนะคะ ในราคานี้นะคะคือพร้อมเข้าอยู่เบ็ดเสร็จเลยนะคะเพื่อนๆในงบ 200,000 บาทนั่นเองค่ะ รวมค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ในงบที่ 200,000 ค่ะ ลักษณะตัวบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะภายในนะคะจะประกอบด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็น 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งอยู่กับห้องนอนนั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านเล็กๆนะคะ ไว้นั่งรับลมชมวิวตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะมีลานจอดรถด้วยนะคะเพื่อนๆในราคางบ 200,000 บาทนะคะ ตัวบ้านจะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะเพื่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะจะทาสีฟ้านะคะ ตัดสีขาวค่ะเพื่อนๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ แล้วจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะอันนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เพื่อนๆ ตัวบ้านนะคะจะใช้เสาทั้งหมด 6 ต้นนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะเพื่อนๆ ทาสีฟ้านะคะ ตัดเสาสีขาวค่ะ นี่ค่ะ พอเราเดินอ้อมมาอีกฝั่งนึงนะคะ เราจะเจอโรงจอดรถแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆในงบราคา 200,000 บาทใครงบน้อยนะคะ สามารถเอามาทำเป็นแบบอย่างได้นะคะ เพื่อนๆอันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ ที่ให้เรามารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะอันนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะเพื่อนๆลานจอดรถนะคะ ขนาดอยู่ที่2เมตร30คูณ4เมตรนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะเทพื้นธรรมดานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมด้านในกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอเข้ามานะคะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะอยู่ที่ขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะคะ เพื่อนๆ กว้าง2เมตร แล้วก็สูง2เมตรนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นชุดห้องครัวขนาดเล็กนะคะ เป็นนี่ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะ จะเป็นก่อซิงค์ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ จะมีอ่างนะคะ อ่างไว้สำหรับล้างจาน1หลุมนะคะ แล้วก็จะข้างล่างนะคะ จะเป็นประตูซิงค์ครัวค่ะ จะปูพื้นกระเบื้องนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีหน้าต่าง1บานค่ะไอ้นี่จะเป็นบริเวณภายในรอบของห้องนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ห้องจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือห้องตอนห้องโล่งๆนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะคะ ห้องนอนนะคะ ขนาดอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ คูณ 6 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ในตัวห้องกว้างนะคะ จะเป็น4คูณ6นะคะเพื่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีหน้าต่างบานเล็ก2บานนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่1บานนะคะ หน้าต่างนะคะ ขนาดอยู่ที่กว้าง110 แล้วก็สูง130นะคะเพื่อนๆ ภายในห้องนะคะ จะทาด้วยสีขาวค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะคือตอนที่เราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะคะ ลักษณะห้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อบอุ่นมากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่งบน้อยๆนะคะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าพออยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเป็นทั้งห้องนอนและเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เวลาเพื่อนๆมาก็นั่งเล่นได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนฝ้าค่ะก็จะเป็นฝ้าเรียบค่ะใช้ไฟ1หลอดนะคะ นี่ค่ะ โหสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแปลนบ้านนะคะใครอยากได้เราจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำเป็นแบบอย่างได้นะคะ ส่วนกระเบื้องนะคะใช้เป็น60x60นะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นประตูทางเข้าห้องน้ำค่ะ ประตูขนาดอยู่ที่80x 2เมตรนะคะ เพื่อนๆกว้าง80แล้วก็สูง2เมตรค่ะ เนี่ยค่ะพอเปิดเข้ามานะคะ จะเจอเป็นห้องน้ำลักษณะแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำขนาดอยู่ที่1เมตร50คูณ2เมตรนะคะ เพื่อนๆสุขภัณฑ์จะเป็นชักโครกค่ะนี่ค่ะ ราคานี้นะคะจะไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะคะ เพื่อนๆ200,000นี่นะคะ นี่ค่ะ และในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็จะมีกระจกไว้ส่องแบบนี้นะคะ กระเบื้องนะคะจะปูจากพื้นนะคะ ขึ้นมาประมาณ1.50 เมตรนะคะ เพื่อกันความเปื้อนของผนังค่ะ